ก็เดี๋ยวเรามาหาเพื่อนคนใหม่กันนะครับ ชื่ออะไรครับ มา มาก็ถึงก็ ถามเลยครับ ถามชื่อเลย เอามาถามชื่อแล้วก็ไปเลย อย่าไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อน มานี่ก่อน ชื่ออะไรครับ ไปยังเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อดูดูดู เฮ้ย เฮ้ย เอานะครับ โอ้โห เอาเอาเอา ไปไหนนะ ไปไหนนะ มานี่ ชื่ออะไรครับ ถามนี่ไม่ตอบเลยเหรอ นี่เขาเขาไม่คิดจะตอบเลยเหรอ ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ คนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราหาคนอื่นก็ได้ นี่ก็ได้ นี่นี่คนนี้คนนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล เอา เอามาเดินให้รถไฟจน โอ้โห เอ้ย ชนนั้นจะไปไหนต่อเนี่ย ถ้าชนทะลุอะครับ ดูดิ อ๋อ กลับมันกลับ เราต้องไปหาเพื่อนในรถไฟดิ เอ้ย เอ้ย ขึ้นหน่อย ถามชื่อดิไม่ตอบเลยเหรอคนเนี้ย ซี่ ฮะ โหลโหล ชื่ออะไรนะครับ เอาเงียบกริบเลย เงียบเลยนะครับจังหวะนี้ ชื่ออะไรครับ เฮ้ย ต่อยแม่งเลย ต่อยแม่งเลย เอาหัวล่อหัวล่อเอาก็มี ก็มี ทำไม ก็มี ทำไมอ่ะ ทำไม แต่อันนั้นมีอยู่แต่ไม่ได้เอามา ทำไม หืม อืม ก็ทำไมอ่ะ ก็ทำไมฮะ ก็ทำไม ก็ทำไม แดบก็มา โอ้โห ทำไม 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 หืม โอ้โห ยิงแม่งเลยหมันไส้แล้ว โอ้โห ดูนะครับ ครับ ชื่ออะไรครับ ถามหลายรอบนะครับ ถามหนีมาตอบโหไม่ตอบกันเลยทีเดียว เอออันนี้เขาน่าจะพิมพ์ไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไปแล้วครับ ไม่งอแล้ว ฮึ ไปแล้วเราไปหาเพื่อนคนอื่นต่อ โอ้ซี่ไหนฮะ ก็พิมพ์ไม่เป็นเนาะ เออเออย่อย่อรู้อยู่ย่อย่อย่อโอเคย่อได้อยู่ นี่ดีกว่า ชื่ออะไรครับ โอ้โหโดนลุมล้อมครับ ชื่ออะไรครับ ดีครับทุกคน โอ้โดนลุมล้อมครับโดนลุมล้อม มาดอะ ไม่มีใครคุยด้วยเลย คุย กับเราเลย เอา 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 โอ้โหถ้าจะเงียบขนาดนี้แล้วมาจ้องนะ แล้วชื่อดอร่า แบ็คแพ็ค แบ็คแพ็ค <laughs> อะไรของเราวะ มันมันพิมพ์ไม่ได้เลยนี่ อ่ะข้างๆมันบอกซีด้วยเอา แบ็ค แพ็ค นี่นะ <laughs> บอกซีด้วย <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ซี่ ไหวจะซี่อย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้จะซี่ อย่างเดียวเลย ซี่บอ ได้บอได้บอ มันบอกได้ได้ได้ <laughs> เราไปนอนละ เรามาคุยกับคนนี้ดีกว่า อายุ เท่าไหร่ครับ ดอลลาร์นะครับ หนึ่งหนึ่งกันนะ เฮ้ย ฝั่งนู้นท้าหนึ่งหนึ่งกันนะครับ จังหวะในโอ้ย ครับ จังหวะนี้เขาน่าจะขออะไรกันบางอย่างนี่ครับ โอ้ให้ดอกไม้กัน อู้ เอาแล้วเราอะทำอะไรเนี่ยฮะเราอะ เราเฮ้ย เหลอเหลอ เหลอเหลอ อยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าโอ้อายุสามสิบแปด <laughs> จริงเหรอ อืม เราตอนนี้เขาก็เงียบไปอีกแล้วนะครับ ก็เงียบไปเช่นเดิม จริงจัง จริงจัง ชื่อก็จริงไม่เชื่อ อะไรนะ มาอ่านไม่ทันเหรอเมื่อกี้ อยู่จังหวัดอะไร เอาละครับ เรา อะไรนี่คู่เลยเหรอ คู่เลยเหรอ อยู่ จังหวัดไหน ทั้งสองเลย อู่ฮั่น <laughs> อู่ ฮั่น <laughs> เป็นไงบ้าง เอานะพิมพ์บ่ได้ พิมพ์บ่ได้ เฮ้ย ฝั่งนู้นก็จีบกันว่ะ <laughs> นี่ก็เจอซี่อย่างเดียวเลยครับ ซี่หน่อย โอ้โห โอ้โห โควิดสิบเก้าเยอะมาก อ่า ผู้นำ <laughs> อุ้ย เอามายืนอะไรตรงนี้นี่ เฮ้ยนายจะมาแทรกเราไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย อ่าอยู่ก็ได้วะ เอาเอา แหวเปล่า อะไรวะเนี่ย เราลูกประยุทธ์ งั้นฝาก บอก ด้วย <laughs> ไปแล้วมากนี่ ฝากบอกด้วยขอสิ โอ้ยพอพอพอ ฝากบอกพ่อด้วย <laughs> โอ้โหจบเลยอย่างนี้ ออกเถอะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วย